กองการกุศลเป็นบุญกุศลบุญใหญ่ของเราเนาะท่านพระอาจารย์ท่านเดินทางมาจาก ประเทศไทย เพื่อที่จะมาแสดงและบรรยายธรรมให้กับเหล่าคณะผู้มีจิตศรัทธาแห่งวัดพรหมรังสีแห่งนี้
ที่ตามีคน ที่หูมีเพชรที่ปากมีดอกไม้ ที่ใจมีรักที่มือมีมิตรภาพ สวัสดีครับทุกคนในฐานะตัวแทนของสารพันมูสารพัดสารพันการมูที่ไม่ธรรมดาอยากจะมาเชิญชวน ไม่เอาดีกว่า อยากจะมาขอร้องครับให้ทุกคนกดติดตามช่องสารพันมูของเรากด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ กดยังครับ อืม กดสิ please ขอร้อง กดยัง กดนะกดหรือยังจ๊ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักบริษัทนพเก้าไทยแลนด์จำกัดชานพเก้า พลัส ชานพเก้าชาสมุนไพร
เริ่มแล้วครับการเดินทางตอนนี้เวลาห้าทุ่มยี่สิบนาทีเดี๋ยวจะเดินทางห้าทุ่มห้าสิบ go to นาริตะ ญี่ปุ่น หิ้วย่ามตามท่านหมอครับ หิ้วย่ามตามท่านหมอจริง นั่งแล้วก็ พระอาจารย์อยู่ข้างหน้าพอดี สุดอะ ตามหลังครูบาอาจารย์
กลางบ้านเธอ เธอจิบชาในจอก
อันนี้ทำอะไรครับ เฮ้ย
อุ้ย
นี่ภารกิจยามเช้าทำอะไรอ่ะ
คุณผมแอบมา สองสองผมมาแอบมาญี่ปุ่นคุณก็ตามมาเจอครับเนี่ย
ทำอะไรภารกิจ
โอ๊ยตายรู้หมดแล้วโอ๊ยตายอ๋อเหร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 อ
อุ้ย นี่พี่บ๊วยเหรอคะเนี่ย
<laughs> โอ๊ย
มาทำอะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเล่นคนละบท <laughs> คือเล่นในเรื่องเล่นมาจะว่าจะมาด้วยกันแอบหนีมาญี่ปุ่นแล้วมารู้ได้ยังไงแต่นี่คือเล่นมาป้ากันบังเอิญโดยที่ญี่ปุ่นฉีกโดยที่ไม่ซ้อมกันมาก่อน
ไม่เตรียมเลย
แต่ที่เตรียมไปแน่คือเข้าคิวรออ่าถวายอาหารพระอาจารย์ตอนเช้าแล้วพระอาจารย์ไม่ได้ฉันตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ใครอ่ะอยู่กับใคร
โอ้ย
อยู่กับใครแนะนำหน่อยครับ
ผมจำไม่ได้แล้วคือนี่คือนางงามผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
โอ้โหตายแล้วเตรียมตัวแทบไม่ทันเลยค่ะดูชุดนอนเลยค่ะเนี่ย
คุณน้องหมิงชลิสา น้องหมิงชลิสานะครับ
เพิ่งลงจากเครื่อง
โอ
ชุดนอน้เลยค่ะ
ยสวยงามมาก
สวัสดีค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วหมิง
ค่ะ
ทำไมถึงแบบมาตามพระอาจารย์วอถึง ข้ามน้ำข้ามทะเลมาถวายช่อฟ้าที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
คือจริงๆ
เป็นลูกศิษย์นานยัง
โอ้ยี่สิบปีแล้วค่ะ
โอ
ยี่สิบปี้ตั้งแต่แบบเอาง่ายๆว่าหมิงกับพระอาจารย์เข้าวงการพร้อมกัน ใช่
จริงไหมเนี่ย
จริงพระอาจารย์ไปออกราย
คนหนึ่งคนหนึ่งเลือกเดินทางสายบันเทิง
สายใช่
คนหนึ่งเดินทางสายธรรมะ
ถูกต้องพระอาจารย์มาออกรายการตอนที่หมิงเป็นพิธีกรรายการแรกพระอาจารย์ก็เริ่มเทศเทศตอนนั้นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋ออ๋อ เหรอ ก็คือประทับใจหรือยังไง
ใช่ คือเหมือนแบบว่าเราก็เหมือนตอนนั้นเด็กใช่ไหมคะสิบแปดสิบเก้าเนาะพอเจอท่านวอครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่า
อ๋อ
เป็นพระที่ฟังง่าย เป็นเป็นพระที่ฟังง่ายเหมือนแบบเวลาเราฟังแล้วรู้สึกว่าเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่ายและท่านเหมือนท่านเข้าใจเราในสิ่งที่เราเหมือนท่านพูดในสิ่งที่เราอยากฟังแต่เป็นสิ่งที่มีสาระและเป็นข้อคิดดี
อืม ธรรมะใช่ไหม ครับ ก็แสดงว่าเราติดอะไรในใจเหมือนมีความทุกข์มีความกังวลมีข้อสงสัยท่านก็เทศ
ใช
ตรงใจซะอย่างนั้น
่แล้วก็แบบพูดแบบตรงประเด็นนะคะไม่อ้อมค้อมไม่อะไรแล้วเหมือนแบบเข้าใจง่ายแล้วคือเหมือนท่านเป็นคนปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างของหมิงตลอดมา
เหรอ
ยี่สิบ ปี เวลามีเรื่องทุกข์ใจหรืออะไรจะโทรยกหูหาท่านอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้วถ้างั้นนี่คือเหตุผลที่น้องหมิงข้ามน้ำข้ามทะเลรวมถึงเป็นเจ้าภาพเป็นประธานกฐินที่วัดด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ารอหลายปี
ก็จริงๆพูดกันมาหลายครั้งแล้วคืออยากจะมาเป็นเจ้าภาพมากๆแล้วก็คือที่ผ่านมาก็จะมีเจ้าภาพทุกคนก็อยากจะมาเป็นอยู่ที่ไร่เชิญตะวันนะนะคะปีนี้เนี่ยท่านบอกเลยว่าหมิงถึงเวลาแล้วหมิงหมิงต้องเป็นเจ้าภาพได้แล้วอย่างเงี้ย
วันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายน
ใช่ค่ะ
ผมก็ได้เป็นแค่รองรองประธานาธิบดีรองจากน้องหมิงอีกทีหนึ่ง
รองประธาน รองประธานกฐินนะคะคุณพี่บวย
<laughs> โอเคเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราสั่งอาหารอะไรให้เรียบร้อยมีโอกาสขอคุยกับหมิงหน่อย
ได้ ได้ค่ะ
น่าสนใจมากเมื่อกี้หมิงพูดว่า ผ่านเรื่องราวในชีวิตก็ปรึกษาพระอาจารย์อันนี้น่าสนใจ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็เข้าวงการพร้อม
พร้อมอาจารย์เราเข้าวงการพร้อมกัน
แสดงว่าเอาจริงพี่ก็เริ่มรู้จักพระอาจารย์ก็ยี่สิบปีแล้วนะ
ใช่ไหมคะ
ตั้งตั้งแต่พี่ทำเจาะใจทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หนูตั้งแต่หนูทำร้านชำยำเช้าอ่ะพี่บวยตั้งแต่หนูเป็นนางสาวไทยปีแรกอ่ะ
โอ้ โหเข้าวงการพร้อมกันจริงด้วย
ใช่เข้าวงการพร้อมกัน
เอาภาพขึ้นสิครับรออะไร
เออ
ชมนะที่หมิงโชว์อย่างนี้ เพราะว่าถ้าโชว์อย่างนี้คุณผู้ชมจะไม่เห็นว่ามันคืออะไร
อ่ะไหนโชว์ซิว่ามันคืออะไรน้องหมิงชอบมาก
โชว์อย่างนี้
น้องหมิงชอบมาก ต้องมาดูใกล้ๆว่าคืออะไร
เอาแต่ว่าตอนนี้นี่คือเรามาสั่งอาหารครับแล้วก็ก็ต้องเข้าตามวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ
ทีแรกว่าจะให้เร็วๆว่าจะสั่งไทยครูซีนก็น่าจะไม่
ค่ะ ก็เพิ่งมามา <laughs> มาญี่ปุ่นก็ต้องกินอะไรที่เป็นญี่ปุ่นเนาะ
ไม่เหมาะสม ใช่ใช่ เอาเมนูในฐานะที่เป็นนางงามต้องแบบ
ค่ะ
อ่านภาษาญี่ปุ่นได้เชิญค่ะ
อาริกาโตโกไซมัส
<laughs>
ดำรงพัน สืบช่วงชั้นเป็นชุมช่อละอ่อน
อันนี้รออะไรครับ รอรถเมล์ ไม่น่าใช่ เราออกมาชมบ้านชมเมืองครับตอนนี้
อุ่น หอมละมุนราวอินแกลงมาแพลงซ้อน
มาญี่ปุ่นนะครับผู้ชมครับไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงนะครับนี่ ก็แวะได้สำหรับ ใครแวะซูเปอร์นะครับนี่สำหรับทีมงาน แล้วผมก็กินมังสวิรัติก็กินง่าย นะครับ vegetarian กินง่ายนี่เป็น ถั่วแดง นี่เต้าหู้ ห่อข้าว นี่ครับผมนี่ สาหร่ายห่อน่าจะเป็นบ๊วยนะครับข้างใน และที่สำคัญครับมาต่างบ้านต่างเมืองเราก็ต้องอุ่นใจด้วย นี่เลยครับ ชาสมุนไพรนพเก้าพลัสครับผมปรับสมดุลภายในร่างกายนะครับขอบคุณสำหรับสนับสนุน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะครับนี่ พกไว้เพราะว่าปรับสมดุลร่างกาย กินทุกวันแล้วร่างกายดีขึ้นนะ จากคนที่ป่วยที่ป่วยอยู่แบบคือ มันปรับสมดุลทั้งหมดเลยอะ ไปเดี๋ยวไปหาที่กินกันครับ
เดียวดม ระสมสารระเหยแห่งไอน้ำระบำบาน อวตารเป็นเมฆหมอกนอกนภา ใน
สาธุสาธุสาธุโอ้เป็นบุญเป็นกุศลต่อตัวเรานะโยมเนาะ
นี่มนต์หนึ่งแต่ได้สาม เพราะว่ามีนางสาวไทยมาด้วย
เอาละ เจริญพรอ้าวโยมดาราก็มาด้วยนะ
น้องหมิงชาลิสาบุญคองทรัพย์ นางสาวไทย
ก็เจริญพรสาธุ
แล้วก็พี่บวยพี่บวยเชษฐวุฒิ
อนุโมทนาสาธุการกับญาติโยม ทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ขอถวายการต้อนรับพระอาจารย์ท่านอีกรอบหนึ่งนะ ขณะนี้กองการกุศลเป็นบุญกุศลบุญใหญ่ของเราเนาะท่านพระอาจารย์ท่านเดินทางมาจากประเทศไทย เพื่อที่จะมาแสดงและบรรยายธรรมให้กับเหล่าคณะผู้มีจิตศรัทธาแห่งวัดพรหมรังสีแห่งนี้เพราะว่าถือว่าเป็นเนื้อนาบุญเลยนะโยมนะเพราะว่าขณะอาตมาได้ไปกราบไหว้ท่านโอ้ขนลุกเลยนะโยมนะ เพราะท่านเดินทางมาแต่ไกลเลย นั่งเครื่องบินมาตั้งหกกว่าชั่วโมง พระอาจารย์พระพระเมธีวชิโรดมนะครับหรือท่านววชิรเมธีนะครับได้ขึ้นสู่อาสนะ แสดงธรรมแห่งวัดพรหมรังสีแห่งนี้เพื่อที่จะได้ดำเนินพิธีต่อไป และจะได้เป็นองค์ประธาน ในการแสดงธรรมในรอบนี้
ถอนจักรวาล กลางป้านชา
เอาละโยมทั้งหลาย ก่อนจะได้ฟังธรรมบรรยาย ทุกท่านทุกคนสมาทานศีลก่อนเนาะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะลูกนะ หนึ่งสองสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระอาจารย์ได้รับนิมนต์ให้มาบรรยายที่นี่ ที่วัดชื่อว่าวัดพรหมรังสี สอบถามครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าที่ใช้ชื่อนี้ก็เพราะว่าได้รับบารมีธรรมของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ก็เลยใช้เอาฉายาท่านมาเป็นชื่อวัด เมื่อพูดถึงสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี คนไทยอาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าพูดใหม่ว่าสมเด็จโต รู้จักไหม ขรัวโตรู้จักไหม แต่ถ้าเอาไปเชื่อมโยงกับนางนาคนะทับขึ้นไหม เออเป็นผู้ปราบนางนาคลงหม้อ นะสมเด็จพุทธาจารย์โต นางนาคพระโขนงนะเออขรัวโตเนี่ยเป็นคนปราบจับลงหม้อ ในฐานะที่วัดนี้เอาฉายาของท่านมาเป็นชื่อวัดก็จะขอเล่า เกร็ดธรรมคำสอนของท่านสักเรื่องสองเรื่อง โยมจะได้รู้ว่าโอ้ทำไมวัดนี้ต้องพรหมรังสี ในยุคสมัยที่ท่านเป็นเจ้าวาดโอ้ยพระเณรวัดระฆังเยอะมาก วันหนึ่งท่านอยากรู้ว่าคนในวัดเนี่ยรักท่านไหม จริงใจกับท่านไหม วันหนึ่งท่านก็เลยไปห้องครัว แม่ครัวกำลังทำกับข้าวตั้งหม้อแกงหม้อใหญ่มากพระอยู่กันเป็นร้อยสองร้อยเวลาทำครัวทีก็ต้องทำกันหม้อใบใหญ่ๆแม่ครัวพ่อครัวกำลังปรุงอาหารเลี้ยงพระทั้งวัดสมเด็จโตท่านไปถึงโรงครัว ท่านบอกเอาทุกอย่างใส่รวมกันไปเลยรวมกันไปให้หมดแล้วไม่ต้องคิดถึงรสชาติเสร็จแล้วก็ตักแจกเลี้ยงพระทั้งวัด ฉันเสร็จสมเด็จถามว่า อาหารเพลวันนี้เป็นไงถามเรียงตัวเลย เอออาจจะพูดว่าไงอาหารวันนี้ โอ้โหฝีมือสมเด็จ เป็นบุญที่ได้ชิม เลิศรสมากนะถามต่อไปอ้าว หลวงพ่อว่าไงวันนี้ โอ้โหสมเด็จเข้าครัวเอง มันยิ่งอร่อยยิ่งกว่าคำว่าอร่อยในพจนานุกรมอีกนะ มันเด็ดสุดเด็ดนะ ถามไปทุกคนก็บอกโอ้โหมันดีไม่มีที่ติจนไปถึงหลวงตาคนหนึ่งเพิ่งมาบวชเมื่อวานไม่รู้ว่าสมเด็จยิ่งใหญ่แค่ไหน ไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้ไม่รู้ใครเป็นใคร ก็เลยพ้องขึ้นมาว่าขออภัยวันนี้รสชาติมาไม่แน่ สมเด็จพ่อบอกว่า ออกมาดิออกมาดิโอ้ยทางวัดมีคนรักเราคนเดียว คนรักกันต้องพูดความจริง พวกนี้มันปลอกเราเนี่ย มันไปจบเรา ขนาดเราน้ำปรุงเองเรายังกินไม่ลงเลย เอามาถามทางวัดบอกอร่อยโอ้ยหลวงตามันรักเรามันพูดความจริงก็ตั้งเป็นพระครูดีไหมล่ะ เห็นไหม ท่านก็เลยได้รู้ว่า ใครพูดความจริงเพราะหลวงตาบทใหม่จะไม่รู้ธรรมเนียมว่าใครใหญ่ใครน้อยไงใครเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ไม่รู้เรื่องไงพอมาถึงปุ๊บแกก็ซัดเลยรสชาติหมาไม่ได้ สมเด็จรักมากนะเพราะอะไรท่านบอกว่า คนเป็นผู้นำนะจะต้องมีบริวารที่ซื่อสัตย์ ถ้าบริวารที่ปากหวานคำเพราะนะคอยแบบดีครับนายสบายครับท่านรับประกันครับผมสักพักหลวงพ่อก็พังแล้ว ใช่ไหมเออต้องระวังนะถ้าลูกน้องไม่พูดความจริงเนี่ยเจ้านายจะโดนหลอก ใช่หรือไม่ โยมทำร้านอาหารไทยเนี่ยวันนี้โอ้โหซีโอปรุงเองเว้ย อาจารย์เจอไปแล้วนะอาจารย์ไปเทศที่อเมริกา โยมแม่คนหนึ่งอายุแปดสิบไปอยู่อเมริกายี่สิบปี วางตะหลิวไปห้าหกปีละแต่พอพระอาจารย์ไปแม่ดีใจโอ้ยท่านงอมาหยิบตะหลิวมาไปทำผัดผักบุ้งผัดรอพระอาจารย์เลยอายุแปดสิบมือสั่นแล้วนะ ทำผัดผักบุ้ง พระอาจารย์มองมาวันนี้แม่จะทำให้ดูว่าแม่เนี่ยสั่งปรุงหลวง แม่กลัวหัวป่าเป็นแดงจังกึม ลูกหลานห้ามก็ไม่ฟังอ่ะแม่ก็ไปทำแต่วันที่พระอาจารย์ไปถึงแม่ก็มือสั่นเลย ผัดเสร็จผัดผักบุ้งและน้ำเนี่ยดำเมี่ยมเลยใส่ซีอิ๊วเยอะ พริกทั้งสวน ก็เอามาถวาย ถวายเสร็จก็ให้พระอาจารย์ชิมเราก็ชิมแต่ผักบุ้งแม่บอกพระอาจารย์ จะให้ลึกซึ้งถึงมือแม่พระอาจารย์ต้องซดน้ำ ตักซดน้ำเค็มไปถึงโลกแม่ แต่แม่ถามว่าเป็นไง เราจะตอบว่าไง ตอบไม่ดีคนแก่จะอายุสั้นนะ อาจารย์ก็บอกแม่อืมรสชาตินี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะ แต่เราไม่บอกว่ามันเป็นเค็มจนไส้จะขาดนะ แต่เราบอกไม่ได้ ใช่ไหมแม่อุตส่าห์เข้าครัวเราก็บอกแม่ฝีมือแม่เนี่ยทั้งอเมริกามีที่เดียวเพราะฉะนั้นในชีวิตจริงของเราเนี่ยมันหาคนพูดความจริงยาก ไม่ใช่ว่ามีความจริงแล้วจะพูดได้เลยนะต้องดูอะไรลูกตาม้าตาเรือ ไปพูดความจริงกับคนไม่ชอบความจริงเนี่ย อันตรายไหม อันตราย ฉะนั้นจะพูดความจริงก็ต้องดูตาม้าตาเรือตอนนั้นสมเด็จโตเนี่ยท่านก็อยากจะลองอยู่กันเป็นสองสามร้อยเนี่ยมีใครรักท่านบ้างคนรักท่านต้องพูดความจริงสุดท้ายไปเจอหลวงตาซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นใครบวชเมื่อวานเนี่ยเมียตายเข้ามาบวชเลย ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าอาวาสด้วยซ้ำหลวงตาพูดความจริงสมเด็จท่านก็เลยรักมากเอามาชุบเลี้ยง บอกว่าคุณไม่ต้องสึกนะคุณมาช่วยงานเราเพราะคุณพูดความ คนเป็นผู้นำจะก้าวหน้า ต้องมีบริวารที่พูดความจริงอยู่ใกล้ๆถ้าไม่มีคนพูดความจริงอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราจะไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จแล้วเราก็จะถูกลูกน้องหลอกเราถามอะไรดีครับนาย สบายครับท่านรับประกันครับผม มาสร้างวัดที่นี่นะเจ้าแม่วัดเป็นยังไงโอ้ยดีเหลือเกินเจ้าค่ะ พระเจ้าว่าชื่นใจ ผู้นำที่ดีต้องมีคนซื่อสัตย์มาเป็นบริวาร อ่ะเรื่องที่สองวันหนึ่งสมเด็จท่านไปเทศกลับมา ท่านก็ไปเทศกลับมาแล้วก็กลับมาตอนเย็นมากๆในยุคโน้นนะ ถ้าหนุ่มเณรน้อยนิยมเล่นตะกร้อลอดห่อ เออท่านกลับมาโพเพพระลบลับหกโมงเย็นละคือสมเด็จท่านออกไปเทศอ่ะ ตั้งแต่เที่ยงละหายไปเลยห้าหกโมงเย็นก็ยังไม่กลับนะพอสมเด็จไม่อยู่พระหนุ่มเณรนั้นก็ตั้งวงเตะตะกร้อนะ วันหนึ่งนะก็มีคนมาฟ้องส่งไลน์ไปบอกสมเด็จถ้าสมเด็จไม่อยู่พระเณรตั้งวงเตะตะกร้อโอ้โหร้ายมากนะพระเณรวัดสมเด็จนี่นะ สมเด็จท่านก็รับทราบ วันนั้นท่านไปเทศกลับมานะท่านไม่ขึ้นกุฏิเทศกลับมาแล้วเนี่ยท่านก็เอาจีวรอีกผืนหนึ่งมาคลุมหัวเพราะมันพระอาทิตย์มันจะลับเหลี่ยมเขาอยู่แล้ว เนาะ พระเณรล้อมวงกันเตะแต่ก็ละห่วงอยู่ตรงกลางอ่ะพอมามาถึงถึงได้เตะรอดเฮ้ เฮ้เฮ้สมเด็จโตก็มาถึง หกโมงจะทุ่มแล้วเอาผ้าจีวรคลุมหัวก็ไปยืนอยู่กลางวงแล้วนั่นก็ดูเขาเฮ้เฮ้เฮ้ไป กว่าจะรู้ว่าสมเด็จท่านมาดูเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วหัวความจะแตกนะ ว่าเอ๊ะคนอื่นเฮ้เฮ้เฮ้หมดเลยเวลาเตะได้แล้วองค์นั้นทำไมไม่เฮ้กับเขา เอาผ้าออกสิ เอาเปิดผ้าออกมาอ่าตายห่า สมเด็จท่านท่านไม่ได้สอนสักคำนะตั้งแต่นั้นมาพระเณรเลิกเตะตะกร้อ เก่งไหม สอนโดยไม่สอน เทศโดยไม่เทศ ใช้อำนาจของพระคุณแทนพระเดช เก่งไหม นี่คือนี่คือทักษะ นักบริหารเป็น leadership บางครั้ง ถ้าเราจะแก้ปัญหาเราไม่จำเป็นต้องไปใช้อำนาจนะเราใช้ ใช้ไม้นวมดีกว่าไม้แข็ง อย่างลูกเราเนี่ยเราพูดแรงๆยิ่งพูดแรงเขายิ่งแรงกลับมานะ เราลองนั่งลงแล้วลูบหลังลูกสมมติลูกมันดื้อนะ เป็นไงลูกทำไมช่วงนี้ลูกหงุดหงิดจังเลย แม่ไม่รักลูกน้อยไปเหรอลูก มีอะไรบอกแม่สิเนาะไงเราก็ไม่ลูกกันนะลูกนะ ไหนว่ามาสิลูกอ่าลูกลูกอยากพูดความจริงไหม แต่ถ้าเราเรียกมาแล้วตบพ่อ แกนี่มันได้พ่อกันเลย เออถ้าเริ่มอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมันตบตบตบนะ พอเราตบพวกมือยังไม่ถึงแก้มเลยมันจับมือแม่เลย เราต้องเรียนรู้จากสมเด็จโต ท่านไม่เรียกพระเณรทางวัดมาตำหนิไม่เคี่ยนใครเลยนะ ท่านก็แค่เอาจีวรคลุมหัวแล้วไปยืนอยู่ข้างๆให้รู้ว่าสมเด็จรู้นะว่าลูกทำอะไร แล้วหลังจากนั้นเป็นไงเลิกเล่นทางวัดเลย สุดยอดของการบริหาร คือการใช้ พระคุณนำพระเดช เนี่ยลองดูนะผู้นำคนไหนใช้วิธีในลูกน้องรักตายเลยเป็นสุดยอดกุศโลบายนะ ถ้าเราใช้วิธีนี้
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทนพเก้าไทยแลนด์นะครับคุณผู้ชมครับหลายๆคนจะรู้จักในเรื่องของนพเก้าก็จะเป็นเรื่องของชานพเก้าแล้วดังมากเลยแต่อันนี้ครับผมสงสัยครับไหนๆก็ไหนๆแล้วทำไมจากชาแล้วจู่ๆไปทำเรื่องของเนี่ยมันเป็นน้ำหอมใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
นี่เรียกว่าน้ำหอมอะไรครับ
เป็นน้ำหอมสายมูของนพเก้าค่ะ
ยังไงครับคุณพิพร
จริงน้ำหอมก็เป็นน้ำหอมทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าของเราพิเศษตรงที่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
ครับ
แล้วก็เป็น aromatherapy ก็คือใช้แล้วผ่อนคลายหลับสบาย
อ๋อ
แต่ถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าเป็นน้ำหอมสายมู
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เรานำมาแทนดอกไม้ธูปเทียนอะ
ครับ
แล้วหลายๆสถานที่ตอนนี้ไม่ให้จุดธูปแล้วนะคะ
ครับ
เราจึงเอาน้ำหอมมาหามาแทนเลยมาแทน
ก็คือใช้กลิ่นหอมเป็นอามิสบูชาแต่ที่มากกว่านั้นคุณผู้ชมครับคือผม เคยดูไลฟ์ของทางครูพิพรวนแล้วเงินเข้า
ค่ะคือจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนคือตรงนี้จริงๆเราอะเริ่มจากคนไม่เชื่อมาก่อนพอดีว่าเราอะค่ะไปเจอคาถาบทหนึ่งคาถาบทนี้เราได้มาจากครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
นะคะเราก็เลยเอามาผนวกกันเองอะค่ะเราก็ปรึกษาครูบาอาจารย์ว่าเราสามารถใช้คาถาร่วมกับสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี้ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลองวนที่มือเพราะว่ามืออะค่ะลายมือคนเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทีนี้เราก็เห็นเขาไปสักลายมือ
ครับ
เพื่อจะเปลี่ยนดวงบ้างอะไรบ้าง
เออ
เราคิดว่าถ้าง่ายกว่านั้นมีไหมเราเอาบทคาถามาแล้วมาบวกกับน้ำหอมเราแล้ววนลายมือเลยใส่ไปในเส้นลายมือเลยให้ดวงมันเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะโมก่อนเลยสามจบพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือรวยรวยเราก็วนแบบนี้เลยค่ะแล้วก็อธิษฐานเลยค่ะขอให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาเราทุกทิศทางขอให้มีลูกค้าขอให้เงินทองที่มีมากมายบนโลกใบนี้ค่ะหลั่งไหลมาหาเราไม่ขาดสายแบบนี้ค่ะแล้วก็เรียกเขาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
แล้วเราก็พรมเลยค่ะแบบนี้ค่ะพรมเลยเพราะว่าอันนี้ค่ะคือเราเหมือนอวยพรตัวเองขอพรให้ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะ
มัน โอ้ผมเลยอ๋อ ครับ ครับ
ทำยังไงจะให้เราเชื่อเพราะเราเป็นคนไม่เชื่อเราจดเลยค่ะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันแรกที่เราพรมน้ำหอมเราก็จดเลยค่ะว่าเฮ้ยวันที่เท่านี้ปีนี้เดือนนี้อย่างเงี้ยค่ะเราพรมน้ำหอมคอยดูซิว่าเงินจะเข้าเราจริงไหมปรากฏว่า พอเราทำอะค่ะเรื่องน่ามหัศจรรย์มันก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นอย่างอย่างที่เคยเล่าให้ฟังอะค่ะว่าเราซื้อบ้านแล้วเราทำประกันครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะอยู่ๆอะค่ะครบสิบปีเงินคืนกลับเรามาในช่วงจังหวะแบบ
อืม
แบบ
หลังจากที่เราพุทธังนำมาเงิน
ใช่อย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วเราก็จดเลยค่ะว่าเกือบห้าแสนบ้างเจ็ดแสนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะบอกว่ามันฟลุกเห็นไหมพอพอเราเล่าแบบเนี้ยค่ะหลายคนก็จะคิดหลายแบบว่ามันฟลุก
เออเออ ครับ ครับ
เฮ้ย
แนะนำว่าให้ลองแนะนำว่าให้ลอง
อ่า แนะนำว่าให้ลองเห็นไหมเข้าจริง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พูดเล่นไป
ไอ้ โอ้
เออ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
เออเอาสิ เอาสิ
ลองดู
นี่ขนาดอยู่ข้างๆไม่ได้วนอยู่ข้างๆรับอานิสงส์จากเขา
ลองดู เอออยู่ข้างๆแล้วถ้าเกิดวนเองจะขนาดไหนโปรดใช้วิจารณญาณอย่างเดียวคือแนะนำว่าให้ลองดูนะ
เออ เดี๋ยว
ค่ะ
ครับสามารถสั่งซื้อได้อ่าตามนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อ่ะขออีกสักเรื่องหนึ่ง เพื่อว่าครูบาอาจารย์ท่านจะได้เอาไปเล่าให้ญาติโยมฟังว่าเนี่ยธรรมะจากวัดพรหมรังสี วัดหลวงพ่อโตก็ต้องเอาธรรมะจากหลวงพ่อโตมาเล่า อีกเรื่องหนึ่ง สมเด็จพระอาจารย์โตท่านไปเทศทางเรือ ปรากฏว่าขากลับนะน้ำมันลด เรือมันเกยตื้น พอเรือมันเกยตื้น ลูกศิษย์คนเดียวมัน พายไม่ไหวอ่ะ ต้องลงเข็นเรือ แต่เรือมันติดอยู่คลองบางกอกน้อย เข็นยังไงเนี่ยเรือมันก็ไม่ออก สมเด็จพระอาจารย์โตวันนั้นก็ไปเทศในวังมาเลยนะ พัดสมเด็จตั้งอยู่หัวเรือ ยิ่งใหญ่มากแต่เห็นลูกศิษย์เข็นยังไงเรือก็ไม่ออกจากตมจากโคลนเลน ท่านก็เลยถอดจีวร ถกเขมรเลยลงไปช่วยลูกศิษย์เข็นเรืออยู่กลางคลองบางกอกน้อย ชาวบ้านผ่านมาก็โอ้ยตกอกตกใจชี้โวชี้เวบอกดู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 สมเด็จเข็นเรือ สมเด็จท่านบอกว่า สมเด็จ ตั้งอยู่บนเรือคือพัดสมเด็จ ที่เข็นเรือนี่ไม่ใช่สมเด็จ อันเนี้ยหัวโตต่างหาก ท่านแยกได้ ว่าเวลาไหนควรจะสวมหัวโขน เข้าวังก็เป็นสมเด็จ พอเรือติดโคลน ท่านก็เป็นหลวงตาองค์หนึ่งลงมาช่วยลูกศิษย์เข็นเรือนี่คือสมเด็จพระอาจารย์โตท่านเรียกว่าเป็นคนกรณวสิกา แปลว่ามีเหตุมีผลไม่ยึดติดถือมั่นถึงเวลาต้องวางหัวโขนก็ต้องวางนะ อย่าไปเยอะอย่าไปเรื่องมากคนยึดติดหัวโขนจะไม่มีความสุข อยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ให้อยู่ง่ายกินง่าย ยิ่งเรียบง่ายยิ่งใกล้ความสุข ยิ่งเรื่องมากยิ่งยากจะมีความสุข ฉะนั้นเราต้องปรับตัวให้เป็น ถ้าคนไหนยืดหยุ่นเป็นปรับตัวเป็นคนนั้นก็จะมีความสุขง่ายๆนี่คือธรรมะจากสมเด็จพุทธาจารย์โต ที่พระอาจารย์นำมาแบ่งปัน เราท่านทั้งหลาย เอาก่อนจะจบและแจกของดี <coughs> จะให้ปริศนาธรรมก่อนอ่าเดี๋ยวมา ชี้เราว่าตามนะ ที่ตาเป็นคน ขอดังๆที่ตามีคน
ที่ตามีคน
ที่หูมีเพชร
ที่หูมีเพชร
ที่ปากมีดอกไม้
ที่ปากมีดอกไม้
ที่ใจมีรัก
ที่ใจมีรัก
ที่มือมีมิตรภาพ
ที่มือมีมิตรภาพ
ที่ตามีคน
ที่ตามีคน
ที่หูมีเพชร
ที่หูมีเพชร
ที่ปากมีดอกไม้
ที่ปากมีดอกไม้
ใจมีรัก
ที่ใจมีรัก
ที่มือมีมิตรภาพ
ที่มือมีมิตรภาพ
อ่าต่อไปพระอาจารย์จะชี้ให้พวกเราพูดเตรียมตัวหนึ่งสองสาม
ที่ตามีคน ที่หูมีเพชร ที่ปากมีดอกไม้ที่ใจมีรักที่มือมีมิตรภาพ ที่ตามีคน ที่หูมีเพชร
อืม
ดอกไม้
ดูนี่ดูนี่ เอาแล้วบวย
ผมผ่านร่มซะงั้น
บวย บวยมาล่มใช่ไหมเอาปรบมือให้น้องบวยหน่อย ให้กำลังใจบวยหน่อย
ผมผ่านร่ม
เออนะบวยก็ไม่ธรรมดานะเขามีช่องของเขา นะสารพันมู และมีรายการใหม่นะชื่อว่าหิ้วย่ำตามท่านวอ เออนี่ดูดูดู อย่าลืมไปติดตามนะวันนี้นะต้องไปติดตามได้เลยนะมีช่องทางแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ YouTube Facebook สารพันมูเลยครับขอบคุณครับ
เอ้าเอาละตั้งสติสอบอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามเตรียมนะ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 ดูดีๆพระอาจารย์ชี้อะไรหนึ่งสองสาม
ที่ตามีคน ที่ปากมีดอกไม้ ที่หูมีเพชร ที่ปากมีดอกไม้ ที่ใจมีรัก ที่มือมีมิตรภาพ
สาธุดังๆสามครั้ง
ในฐานะลูกศิษย์ก้นกุฏิจะไปเจอของดีอะไรอีกบ้าง ติดตามชมกันต่ออาทิตย์หน้า รายการหิ้วย่ามตามท่านวอ วันพฤหัสบดีหน้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักบริษัทนพเก้าไทยแลนด์จำกัด ชานพเก้า พลัส ชานพเก้า ชาสมุนไพร
ตอนขึ้นเครื่องมาญี่ปุ่นผมยังสวดคาถาชินบัญชรอยู่เลยวัดพรหมรังสีมันยากง่ายแค่ไหนครับในการสร้างวัดที่ญี่ปุ่นหกไร่นี้จุดประสงค์เพื่อ
อ่า สร้างวัดพรหมรังสี
ทำไมถึงเป็นวัดพรหมรังสีครับ
อ่าตั้งชื่อตามฉายาของสมเด็จพระพุทธจารย์โตเลยอยู่ที่นี่มาทั้งหมดเจ็ดปี
ครับ
อ่าก็ย้ายมาจากเล็กมาเรื่อยๆขยายมาเรื่อยๆเพราะว่า
โอ้ขยายมาเรื่อยๆด้วย
ขยายมาเรื่อยๆ